นะคะที่อยู่รับชมในตอนนี้ แล้วก็ขอขอบคุณคนทางบ้านนะคะ ที่รับชมผ่านไลฟ์ด้วยนะคะม่วนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ใครบอกว่าวันนี้สนุกมากม่วนมากขอเสียงนะจ้า
ขอบคุณหลายๆ
น่ารักมากพรุ่งนี้มาอีกไหมคะ โอ้ยเลิศมาก ซื้อบัตรไลฟ์ยังคะ
<laughs> แล้วก็ไม่ซื้อบัตรไลฟ์จะมาที่หน้าเวทีเลย
อ๋อไม่ซื้อบัตรทางไลฟ์ใช่ไหมจะมาเจอที่นี่เลยพรุ่งนี้นะคะ
ใช่ครับ
ทุกคนสัญญากันแล้วว่าจะมาให้กำลังใจแม้กระทั่งแนนแล้วก็น้องแป้งโกะแล้วก็อิงฟ้าพรุ่งนี้ใครไม่มาเป็นมันแท้ๆมืออื่นนะบอกเลย
<laughs> น้องแป้งเชิญเลยครับ
ค่ะจังไหนแปงเองกับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ มือนี้มากกันหลายแห้งบ่เคยพอคนหลายขนาดนี้จังหน่อยก็ตื่นคน ตื่นคนหลายมาหลายมือนี้จังไหนก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อมืออื่นพบพอกันใหม่ค่ะ กับผลงานเพลง เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ผลงานเพลงเซอร์ไพรส์อ๋อเอาพี่น้องกันสิเป็นเซอร์ไพรส์แบบใดต้องรอติดตามเป็นกำลังแรงใจนะครับในช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเชิญน้องอิงฟ้าบนเวทีสักครู่หนึ่งนะฮะ